สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับมวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะครับเปิดหัวความมันคู่แรกของวันนี้ ดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมเลย สิงห์เหนือเจอเสือใต้เก่งเจอเก่งเลยสิงห์เหนือเจอเสือใต้เก่งเจอเก่งเลยนะครับ ก้องเมืองไทยกับทางด้านของดีเซลเล็ก ก้องเมืองไทยล่าสุด เสมอพันเอกที่ในบ้านที่พัทลุง เสมอพันเอกพีเคที่ในบ้านที่พัทลุงนะครับ ก่อนหน้านี้ต่ออยู่ร้อยปอนด์ตอนนี้น่าจะโตแล้วขึ้นพวดเดียวมาต่อยร้อยเจ็ดเลย ร้อยปอนด์ไม่น่าจะเอาอยู่ไม่น่าจะทำได้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าก้องเมืองไทยซึ่งเป็นเบอร์ต้นภาคใต้เนี่ยหายไปนานรายการไม่ค่อยต่อเนื่องสองเดือนสามเดือนต่อยทีตัวนี้เก่งนะผมบอกเขาเลยเก่งภาคใต้เลยแหละค่ายใหญ่ภาคใต้เลยแหละ เพียงแต่ว่ามันหายไปนานรายการไม่ค่อยต่อเนื่องมันต่อยครั้งสุดท้ายนู่นน่ะ ตั้งแต่ตุลาคมนะ ถ้านับจากตุลาคมมาถึงวันนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้ว สองสาม เดือนแล้วครับจังหวะฝีมือ จังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับ อ่านอกได้ในดีมีทุกอย่างมีทุกลูกแหละ วันนี้เจอกับดีเซลเล็กซอสีทองเปิดมา เจ็ดสี่ เลยดีเซลเล็กล่าสุดพลิกชนะเสือขาวมา พลิกชนะเสือขาวเสือขาวที่ชนะน็อก ทางด้านของหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่ปทุมธานีเสือขาววันนั้นแพ้คาบ้านเลย เสือขาวแพ้ดีเซลเล็กเนี่ยร้องไห้เลยวันนั้นนะที่นครราชสีมาเพราะว่าลูกพี่ตัวเองจัดเอง ทางด้านของดีเซลเล็ก ค่ายเนี้ยสอสีทองของพี่ออสอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ถ้าย้อนไปในอดีตที่ผ่านมานะค่ายเขาไม่ใหญ่นะแต่ว่ามีมวยดัง สมัยก่อนนะไอ้เหยินนะขนองศึกกับน้องมิ้นเนี่ยดังมากนะสอสีทอง ทางด้านของดีเซลเล็กเขาเกมกระดูกดี ล่าสุดพลิกชนะเสือขาวมาวันนี้เปิด เจ็ดสี่ ยังไงก็ต้องไปดีเซลเล็กทั้งใจเลยเปิดหัวตัวแรกเลย แล้วก็คู่ที่สองเจ้าสันกับทางด้านของสิงห์ศึกศักดิ์อนุพล ใต้เจอใต้สตอเดือด หัวหน้าคณะเนี่ยสนิทกันทั้งคู่เจ้าสันของพี่กรุงเกียรติชัยวัฒน์เด็กวัด นะครับ มวยขวาท้าดวล ล่าสุดพลิกชนะทางด้านของอีออนมาแล้วก่อนหน้านั้นน็อกโล่งเงินเพราะโล่งเงินสภาพมันไม่ได้นะได้แจ้งเกิดกับโล่งเงินนั่นแหละแล้วก็มาชนะอีออนอีกทีหนึ่ง เจ้าสันมวยขวาท้าดวลเตะเข่าในเหนียวนะครับมวยขวาท้าดวลเตะเข่าในเหนียวทรงเดียวคือเตะเข่าเตะเข่าอะทรงเดียวต่อยกับสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์สิงห์ศึก มาต่อยในพลังใหม่ที่ราชดำเนินหลายๆไฟที่ผ่านมาสามไฟเลยนะถ้าที่ผมเห็นยังไม่แพ้ใครเลยเขาเกมกระดูกดีตัวนี้เตี้ยตัน เตี้ยล่ำเตี้ยตันอย่างหนาเขาเกมกระดูกดีมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา แล้ว ในเหนียวหนึบ มวยขวานะครับแข้งขวาหมัดขวา แล้วในเหนียวนะครับอ่ามีดักแทงซ้ายหน้าด้วยมีดักแทงซ้ายหน้าด้วยนะครับอ่าก็เวลาวงในเนี่ย มันรัดล่างลงเอวรัดใต้ปีกตัวนี้รัดใต้ปีกเก่งมากนะครับฟอร์มดีแล้วต่อยฉลาด แล้วมันเป็นมวยที่ชิงทำก่อน พอได้เปรียบมันถึงออกมารับมันชิงทำก่อนนะต่อยฉลาดนะวันนี้ผมไปสิงห์ศึกคู่ที่สองนะครับวันนี้ผมไปสิงห์ศึกคู่ที่สามแสนศักดิ์ แสนศักดิ์เดี๋ยวรายละเอียดแต่ผมจะบอกในช่วงของไลฟ์สด มันเกือบตายแล้วนะ สิงห์ศักดิ์ตอนปีหกสามอ่ะ ต้องหาม ไอ ซี ยู อ่ะต้องหามส่ง ไอ ซี ยู เข้าห้องฉุกเฉินเป็นการด่วนเลยนอนนอนแล้ว เป็นอะไรไม่รู้เมียพาส่งโรงพยาบาลเกือบตายแล้วที่เป็นข่าวดังอ่ะแล้วหายไปสักพักรักษาร่างกายแล้วกลับมาใหม่เดินสายต่างจังหวัดและล่าสุดมาชนะสิงห์ดำสิงห์อาชาแบบ คืนฟอร์มเก่งเลยสมัยก่อนมันเก่งมากนะแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมเนี่ยเบอร์ต้นของประเทศเลยนะสมัยก่อนเก่าเกมกระดูกดีครบเครื่องหนักแรงเพียงแต่ว่าหายไปแล้วเพิ่งจะกลับมาก่อนหน้าที่จะมาต่อยกับสิงห์ดำไฟที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยมันหายใจอยู่ต่างจังหวัดหลายไฟแล้ววันนี้ต่อยกับเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีหรือว่าเพชรแซมสันเพชรหนองบัว รุ่นน้อง รุ่นน้องแสนศักดิ์ ทางด้านเพชรวังหินหรือว่าเพชรแซมสันสมัยก่อนดุมากแต่ว่าตอนหลังๆไม่เท่าไหร่แล้วตอนหลังๆไม่เท่าไหร่ล่าสุดแพ้เก้ากะลัดมานะครับจริงๆทางด้านของเพชรวังหินเนี่ยต่อยสิงห์ดำได้นะเพชรวังหินเนี่ยต่อยสิงห์ดำได้เพชรวังหินก็เก่าเกมกระดูกดีเตะเข่าในเหนียวแต่ว่ารุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยไปลองขวาได้ขวาได้ซ้ายดีวันนี้ไปแสนศักดิ์ยาวๆเลยสุกี้มาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะนะครับปลาทูแมวแล้วก็คู่เอกโล่เงินอีกทีนึงชนะมาล่าสุดเนี่ยโล่เงินอีกทีนึงนะครับรอบที่สองวันนี้ชอบไปที่ทางด้านของเพชรน้ำตาลรอบที่สองของวันนี้นะชอบไปที่ทางด้านของเพชรน้ำตาลกับเพชรนาวีสองตัวนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ